สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิราประธาน วันนี้จะมาพูดหัวข้อข่าวเรื่อง สายการบิน Qantas และสายการบินเอเวอเรสต์มีการร่วมมือ กัน จับมือกันเป็นพันธมิตรค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สายการบิน Qantas และสายการบินเอมิเรตส์ ประกาศความร่วมมือพันธมิตรการบินทั่วโลกเพิ่มโอกาสลูกค้าสายการบินเชื่อมเน็ตเวิร์กสายการบิน ออสเตรเลียและเส้นทาง นานาชาติ รวมถึงสิทธิประโยชน์สมาชิกสะสมคะแนน ภายใต้ข้อตกลงอายุ 10 ปี เซ็นโดยทิม คาร์ ประธานสายการบินเอมิเรตส์ และ อาหรับ จอย ประธานกรรมการบริหาร Qantas กรุ๊ป Qantas จะ ย้ายศูนย์กลางสายการบินสำหรับเที่ยวบินยุโรปที่ดูไบ เป็นพันธมิตรด้านสายการบินทางการพาณิชย์กับ สายการบินเอมิเรตส์ รวมถึงให้บริการเที่ยวบิน โคดแชร์ เที่ยวบิน รหัสรวม ความร่วมมือเกี่ยวกับเน็ตเวิร์กด้านราคา การขายตารางบิน ตลอดจนถึงรูปแบบการแบ่งผลประโยชน์ต่างๆ ทั้งนี้สายการบินทั้งสองจะไม่มีการ ถือครองหุ้นในแต่ละสายการบินแต่อย่างใด ทั้งนี้ Qantas จะเปิด เที่ยวบินให้บริการทุกวันด้วยเครื่องบินแอร์บัส 380 เส้นทางระหว่างออสเตรเลียและดูไบ รวมทั้งหมด 98 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ ความร่วมมือในครั้งนี้ จะสอดคล้องกับกลยุทธ์ 4 ด้านของ Qantas กรุ๊ป ทำให้เราสามารถบินเข้า ดูไบสร้างประสบการณ์การเดินทางด้านสายการบินที่ดีที่สุดของโลกด้วยการเดินทางกับสายการบิน Qantas และสายการบินเอมิเรตส์ รวมทั้งปรับปรุงเน็ตเวิร์กในเอเชีย และที่สำคัญที่สุด ส่งเสริม ความแข็งแกร่งทางด้านธุรกิจด้วย
ค่ะ ดิฉันก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ